ทุกคนเกิดมาย่อมมีอดีตเนาะพี่น้องเนาะ อดีตบางคนก็สวยหรู บางคนก็มืดมน บางคนเกิดมาก็ทุลักทุเล แล้วแต่ว่าผู้ใดสิสร้างน้ำทำบุญมาแบบใดเนาะ ว่าคนเฮานี่สร้างน้ำทำบุญมาบ่พอ บ่ส่ำกันเนาะ แต่ละคนก็แต่ละแบบแต่ละอย่าง มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิต แม่นบ่ บางคนนี่ก็ โอ้ย มีอดีตที่สวยหรูงดงาม มีความสุขมากมาย มาแต่งงงแต่งงานก็มีความทุกข์หลายก็มี บางคนก็ชีวิตทุลักทุเลมา ก็มาแต่งงานช่วงหนึ่งของชีวิตก็มีความสุขล้นเหลือ โดยการสร้างน้ำทำบุญของเพิ่นมาโดยตลอดเนาะ ก็มีความสุข แต่พอสักระยะหนึ่ง ก็มีความทุกข์ต่อ มันเป็นเรื่องของชีวิต สัจธรรมของชีวิตที่เกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา มันบ่มีไผกำหนดได้นอกจากตัวของตัวเองเท่านั้นล่ะพี่น้อง บุญกรรมบุญกุศลที่เฮาสร้างขึ้นมา มันเป็นจั่งใดมันก็สิได้รับผลจั่งซั้น ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดบ่เชื่อ สำหรับ Rin Rin เชื่อ เรื่องเวรกรรมมันมีจริง มีจริง มีให้เห็น บ่ว่าสิเกิดขึ้นกับไผก็ซ่าง โดยเฉพาะตัว Rin เอง Rin ก็ได้รับผลกรรมในส่วนที่ Rin เฮ็ดไว้ หรือว่าผลบุญในส่วนที่ Rin เฮ็ดไว้ บุญกรรมถ้าสังเกตให้ดี ทุกคนพ้อทุกคนเห็นในตัวของตัวเองทั้งนั้นล่ะ นอกจากไผสิบ่ใส่ใจ หรือว่าเห็นแล้วสิบ่สนใจ บ่งึดบ่ง้อ มันเป็นไปบ่ได้ดอก ทุกคนมันต้องพบต้องพ้อเนาะ ทุกคนมันต้องเห็น มันมีแท้ละเวรกรรม บุญวาสนาอิหยังต่างๆ ที่เฮาเฮ็ด เฮาสร้าง เฮาสะสมมา มันมีแท้แน่นอน ถ้าเว้าถึงเนาะ คือจั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ อดีตชาติลาวบ่ฮู้ว่าลาวเฮ็ดบุญเฮ็ดกรรมอิหยังมาไว้ ชีวิตลาวเกิดมาใหญ่มา ลาวจั่งค่อยมาเผชิญในหลายๆ ปัญหา แต่ถามว่าลาวเป็นคนดี โอ้ย ไปเช็คประวัติลาวโลด หาหม่องใดแน่ที่บ่ดี เอาปากกามาวงสิคะ แม่นบ่ มันแบบ ชีวิตลาวอิหยังแบบ เป็นเด็กน้อยที่ใฝ่รู้ ใฝ่หาความเจริญก้าวหน้าให้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่บ่ไปทำลายชีวิตผู้ใด บ่ไปเอาเปรียบเอารัดผู้ใด ลาวบ่ได้อยากได้ของไผฟรีๆ พร้อมนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเด็กน้อยคนนี้ล่ะ จั่งใดจั่งค่อยเป็นคนที่ผู้คนได้ฮักได้หอม ถามว่าสมบ่ที่พวกแม่ๆ FC หรือว่าพวกชาวเน็ตชาวโลกหลายๆ คนได้เบิ่งประวัติลาวแล้วสิฮักลาว บ่ว่าสิเป็นคนใหญ่คนโต หรือว่าพวกแวดวงบันเทิงอิหยังต่างๆ อะ ฮักลาว ฮักลาวอีหลีเด้ ลาวเป็นเด็กน้อยที่ว่า เป็นเด็กน้อยอิหยังสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยเจ้าของหั้นนะ คือว่าดีไปหมด เพียบพร้อมไปหมด บ่ว่าสิมีลูกมีเมียแต่อดีตเนาะ มีลูกมีเมียแล้ว ตอนที่ลาวมีลูกมีเมีย ลาวก็บ่เคยที่ว่าจะเฮ็ดให้ลูกเมียลำบากเด้ ลาวก็ดูแลเมียลาวดีดี ดีอีหลี ตามที่ลาวถ่ายทอดออกมา ตามที่เมียลาวเว้าอีหยังจั่งซี้นะ อดีตเมียลาวเว้าจั่งซี้นะ ก็บ่ฮู้นะ รินได้เบิ่งที่ผ่านมา บ่ว่าเบื้องหน้ากล้องหรือหลังกล้อง ลาวก็ธรรมชาติ ลาวอยู่กันแบบมีความสุข อยู่กันแบบธรรมชาติมากเลย บ่ว่าเบื้องหน้าสิเป็นจั่งใด เบื้องหลังพวกลาวก็เป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นวิดีโอที่ลาวออกมาแต่ละคลิปแต่ละหยัง มันเลยกลายเป็นธรรมชาติ มันเลยบ่เฟกหั้นนะ สมัยลาวอยู่กับอดีตเมียลาวกับลูกลาว กับครอบครัวเมียลาวจั่งซี้ กับครอบครัวอดีตเมียลาวจั่งซี้นะ ถามว่ามีความสุข คือว่าพวก FC หรือว่าชาวเน็ตได้เบิ่งแล้วมันมีความสุข มันมีฟีลแบบธรรมชาติ มันบ่มีเฟก มันบ่มีอิหยังที่เฮาแบบจะแอนตี้อิหยังลาวเลยนั่นนะ คือมันน่ารักไปหมดเลย ไม่ว่าจะพูดกับแม่ กับลูก กับเรียกกันพ่อ เรียกกันแม่ โอ้ย มันน่ารัก มันแบบ นี่ล่ะ มันเป็นชีวิตครอบครัวที่ธรรมชาติที่สองคนสร้าง ได้สร้าง ได้สะสม บ่ว่าสิเป็นเงินทองกองแก้ว หรือว่าความดีความชอบ เพิ่นได้สะสมมานำกันเนาะ แม้ว่าตอนนี้เพิ่นสิได้เลิกลากันไปแล้ว แต่ว่าให้จงจำไว้ว่าความรู้สึกดีๆ ของพวกเพิ่นก็มีมาหลายคือกันนะ ความดีความชอบในครั้งหนึ่ง อดีตที่อยู่กับภรรยาและลูกๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็มีความสุข ลาวก็มีความอบอุ่น ลาวก็ให้ความอบอุ่นแก่ลูกแก่เมียลาวแบบสุดยอด สุดยอด ซึ่งผู้ชายหลายๆ คนเฮ็ดบ่ได้คือลาว เชื่อแน่ว่าในวัยส่ำลาวนี่ น้อยคนนักที่จะเฮ็ดให้ลูกให้เมียได้ขนาดนี้ การันตีได้เลย ว่าหาน้อยแฮงที่จะได้ขนาดนี้ กับผู้ชายเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งมาจากครอบครัวที่พ่อแม่แตกแยก แล้วแบ็คกราวด์ของครอบครัวบ่ได้มีความสุข บ่ได้มีความอบอุ่น แต่สามารถที่จะมาสร้างชีวิตครอบครัวให้ลูกให้เมียได้อบอุ่นได้ขนาดนี้ กะเห็นคลิปแบบน่ารักที่เมียลาว อดีตเมียลาวเคยเว้าว่าอิหยัง ไปฟังเบิ่งเด้อ นี่ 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 รินเอาคลิปนี้มาให้เบิ่งนี่ เบิ่งฟังนำกันพี่น้อง
อันนี้ก็คือเป็นเงินเก็บในส่วนของการขายของ และก็คือเป็นส่วนมากจะเป็นเงินเก็บส่วนของ แล้วก็เงินในด้านบันเทิงร้องรำ เขาเอาไปต่อยอดในการที่จะซื้อสิ่งของ ซื้อรถ ก็จั่งซื้อรถซื้อหยัง คือว่าเป็นเงินส่วนของรำนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็นเงินเก็บ และเราก็ขอบคุณคู่ชีวิตนะคะ ที่ดีของเรา เขาโชคดีที่ว่าเรามีคู่ชีวิตที่ดี คือปกติ เอาตะกี้บ่ได้บอกอวยว่า แต่มาอยู่นำกันก็คือว่าเหมือนกับดวงมันสมพงษ์กันนะพี่น้องตะกี้บ่มีเงินเก็บโอ้ซื่อๆแต่ก่อนน่ะให้แม่เก็บเงินให้ให้คุณแม่เทพเก็บเงินให้ ก็จะมีในส่วนของคุณแม่ แต่เราน่ะไม่ได้มีเงินเก็บนะเขาก็ใส่เงินติปเงินหยังไปปกติใช้บ้างเก็บบ้างเล็กน้อยๆสินะพี่น้องก็ซื้อนั่นซื้อนี่ส่วนตัวแต่ว่าส่วนเก็บส่วนหลายแต่ก็บ่หลายนะคะ ให้คุณแม่เทพเป็นคนเก็บให้จังซี่นะแต่ว่าพ่อเพราะว่าเรามาเพราะมันมีชีวิตคู่ไม่มีอย่างกันเฮ็ดธุรกิจขายของขายของ มีลูกมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทุกอย่างมันโอเคขึ้นมาก ๆ ก็เลยว่าต้องขอบคุณคู่ชีวิตที่ดี ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณ FC ขอบคุณญาติพี่น้องนะคะคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ ที่ว่าไงล่ะ ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตา
เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆเลยเนาะ แต่ว่านั่นทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ได้เดินทางกันคนละเส้นทางไปแล้วเนาะอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว ทางอดีตเพิ่นก็ได้มีคู่ชีวิตใหม่ แต่สำหรับเพิ่นน่ะบ่ทันได้มีคู่ชีวิตดอก เพราะว่าเพิ่นยังห่วงลูกห่วงเต้าอยู่ แต่ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายแล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วเนาะ มันสิเป็นจั่งใดมันก็เป็นการตัดสินใจของคนสองคน คนนอกบ่สามารถที่จะเข้าไปยุ่มย่ามหรือเกี่ยวข้องได้ แต่ว่าที่ลินเอาวิดีโอมาให้เบิ่งนี่อย่ามาดราม่าลินเด้อว่าลินเป็นหยังคือเอารูปเก่ามาให้เบิ่งเพราะว่าลินคิดว่ามันเป็นภาพที่น่ารัก ควรจดจำนะ มันเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เว้าถึงกันและกันในทางที่ดีๆ มันเป็นการสร้างพลังงานบวกให้กันและกัน ถ้าถามว่าถ้าลินบ่เอาลงมันก็มีเห็นอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วล่ะพี่น้องมันก็มีหลายอยู่แล้วล่ะพูดถึงว่าที่ลินเอามาลงคือว่าลินว่ามันน่าจดจำภาพที่งดงาม ภาพที่เว้าถึงความรู้สึกดีๆ ให้กันและกันนั่นนะแต่ตอนนี้ถึงมันสิแยกทางไปแล้ว ตอนนี้มันก็ต่างคนก็ต่างฮ้อนอยู่ บัดยามเฒ่ามาหรือลูกใหญ่ขึ้นมาจั่งใดเพิ่นก็พ้ออยู่แล้วล่ะคลิปพ่อแม่เพิ่นเว้ากันจั่งใดเฮ็ดอิหยังกิจกรรมร่วมกันอิหยังจั่งใดเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็พ้ออยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันมีแต่สิ่งดีงามมันมีแต่สิ่งสวยงาม เพิ่นจะต้องฮักพ่อเพิ่นมากๆเลยล่ะแล้วเพิ่นก็ต้องฮักแม่เพิ่นมากๆเลยล่ะ เพราะว่าทั้งพ่อและทั้งแม่เพิ่นก็ฮักเพิ่นคือกันเบิด แต่ว่าด้วยความอาจสิเป็นอีโก้หรือว่าอิหยังเฮาบ่อาจรู้ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาตอนตรงนี้ลินจะบ่ขอก้าวก่ายเนาะเพราะว่าทุกคนทุกปัญหาทุกครอบครัวมันก็มีปัญหากันสู่คู่สู่คนนั่นล่ะพี่น้องบ่มีไผโลกสวยหรือ perfect กันทุกครอบครัวหรอกทุกคนทุกครอบครัวก็เจอปัญหาหมดแล้วแต่ไผสิหาทางออกได้จั่งใดฮือจั่งใดผู้ใดสิเข้มแข็งหลายกว่ากันจั่งซี้นะเอาต่อไปนี่ก็มาเบิ่งคลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อลินสิเอามาลงถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เดินหน้าสู่ ก้าวสู่ความ แม่นจั่งใดสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพิ่นก็ชีวิตเพิ่นก็สดใสขึ้นเนาะ อิหยังขึ้น เหมือนเพิ่นเข้มแข็งขึ้นหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนาะ ก็ดีใจกับเพิ่น เพราะว่าเพิ่นได้มีกำลังใจสร้างผลงานออกมาให้เฮาเบิ่งชาวโซเชียล หรือว่าพวกแม่ๆ FC หรือว่าทุกคนเนาะทั่วโลกได้เบิ่งได้แยงกัน ว่าการพัฒนาชีวิตของเพิ่นนี่สิไปจั่งใด อิหยังจั่งใด พัฒนาไปจั่งใด ลินก็เลยได้เอาคลิปบางคลิปมาปิดท้ายเบิ่ง ก็รู้สึกภูมิใจนำเพิ่นที่เพิ่นได้ก้าวไปไกล ไปไกลแฮงแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้ก้าวจนไผที่จะมาเปรียบเทียบลาวบ่ได้แล้ว แฮ่งแต่เป็นหนุ่มโสดหนุ่มหล่อขึ้นซุมื้อซุมื้อเด้พี่น้อง โอ้ย ผู้ใดได้เป็นผู้สาวหรือว่าได้เป็นเมียในอนาคตนี่ โอ้ย อิจฉาเด้ อิจฉาเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดเฮาก็ไปเบิ่งคลิปนำกันพี่น้อง ม่วนๆนำกัน จวดจ้าดจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้า
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก สวัสดีครับ ซีโตเกียวมิวสิกมื้อนี้ หน้าเวทีผู้ใดสิอยู่ฮอด 8 โมงเช้าขอเสียง อีแม่อย่าจอง อีแม่อย่าจอง ขอบพระคุณครับ อย่าจองบักหลาเด้อ ตกลงได้บ่เห็นบอก ตกลงไปนี่มันบ่แม่น 200 ศพเด้อ เป็น 200 ปีไอ้กล่องอยู่นี่ก็ได้ ปฏิว่าฆาตกรรมอันอีแม่หน้าเวทีอีกงากันอีกละมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้มื้อสันวันดี มื้อปิดฤดูกาลของหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับผม มื้อนี้ดีใจหลาย ได้มาแบทเทิลกันครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของหมอลำอีสานนครศิลป์ มื้อนี้ดีใจหลายครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงมื้อปิดวงแล้ว หลังจากที่ทีมงานเฮาเดินทางตะล่อนออนทัวร์ไปทั่วเมือง ทั่วฟ้าเมืองไทย จังสันแล้วมันเห็นแก้วเบียร์มันก็เป็นจังสันแล้วมันคอแห้ง จะแม่นกินผู้เดียวคักเนาะ เครื่องดื่มลีออกลีโอก็บ่เดมาให้ทั้งห้านเลยเว้ย เอาบ่ ว่าเจ้าสิย่างไปซื้อนั่นล่ะ มันข่อยกลับมาแล้วข่อยกลับไปนอนแล้ว โอเค ไปเอามา อีแม่ไปเอามาให้ล่ะ จังซี่แล้วข่อยนั่น แต่ว่าข่อยสิลอดวางขาสามรอบก่อนเด้ ข่อยย้านเพิ่นเฮ็ดของใส่ข่อย ของหยังฮู้บ่ บ่บอก เอารับเงินรับทรัพย์ก่อน เดี๋ยว เจ้ายืนท่าโดน ยืนท่าเองได้บ่ซั่น จับมือสองเทือโอเค หนึ่งเทือ สองเทือ โอ้ยของแถมตีนี่เอาโอเคเมื่อนี้บัตร80 บาทพี่น้องเอาใจพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องมือนี้ราคาพิเศษสุดพิเศษเลยเอาของมาของมาไม่เยนกที่บ้ากับมาติมือนี้ก็ได้ เอ้ย เบิดเมียงขอนแก่นเขาหูจักว่าเยนงเบิดในสดห้องให้ชูมือ ไปจับมือกันกับเมียพญาเสียกโลโซเด้อ อันในสดร้องให้นอนห้องให้ฟังเพลงอยู่ผู้เดียว แม่นกโตเกียวมิวสิกวันนี้มาให้กำลังใจลูกชายพร้อมทีมงานโตเกียวมิวสิกอีสานนครศรีแม่นองโครงการอยู่เจริญชินเจียยุอีชินนี้หัวชาย พึงพอใจ ให้แม่กันอายุมันควันยืนนะแม่เด้อ ถ่ายรูปแม่ถ่ายขึ้นมาเลยเอ้าลูกๆโตเกียวมิวสิกเข้าอยู่ใสออกมาล่ะ เร็ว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 บักหลาคำแพงอีหลาคำแพงอีแดงแกไว้ ออกมาสวัสดีพี่น้องเพิ่นมากันหนามาทักทายพี่น้องมาคนดูกลับมาปีนี้มาฮอดปีฤดูกาลแล้วนักร้องหลายก็เก่าได้อพี่น้อง มันมาสิหลายก็อีสานนครศรีระเบิดนักร้องนี่กระไดบ่มีเงินเลี้ยงแล้วเอาเยอะมาอีกนิดนึงป้า เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับพี่กับน้องก่อนพอบางคนก็เป็นศิลปินใหม่นักร้องใหม่ครับพี่น้องหรือว่าอีสานนครศิลป์กับค่ายโตเกียวมิวสิกนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับพี่น้องอันนี้เป็นวงพีอีสานนครศิลป์เป็นวงพีโตเกียวคอนเสิร์ตเป็นวงน้องนะครับผมฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้องมีอย่างกับเบื้องแย่งกันเด้อคนไทยมีอะไรก็อย่าไปยอมกันสู้มันไปเลย เอาแนะนำตัวจากขวามือสุดก่อน
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับนะฮะหน้าเวทีพร้อมทั้งไลฟ์สดครับน้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ
น้องนำอูนโตเกียวมิวสิกลูกหลานชาวเมืองสกลนคร
ครับ สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ
น้องยูริโตเกียวมิวสิกอันไข่อยู่2 สัปดาห์กลับมาจอยแล้วก็กระดูกพี่น้องเบื้องที่นั่นน่ะ
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับ
น้องสกายลูกหลานชาวเมืองร้อยเกิน
สวัสดีครับพี่เจนเจเลือดโตเกียวมิวสิกครับ
ป้า ตกมาปีนี้หมอลำพิเชษมาอยู่โตเกียวแล้วที่
แอนครับ
ป้า
สวัสดีค่ะน้องจุนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ
น้องจุนนี่ ผู้นี้ที่เขาได้หลายน่ะนะ จะไปเต้นคือเขาหลาย
เอา สวัสดีครับน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกค่ะ
โอ้ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกตกมาปีนี้เป็นบาวขึ้นเก่าๆอันใดบ่โปงกับโปงกับสู้หมองเราแม่เขาบอกพ่อว่าอุ้ยอันไหนไม่เคยขึ้นก็ขึ้นนะพ่อนะพนาเพิ่นว่า หมายถึงขี้มันคืนปีนี้เป็นเสียงผู้ชายแล้วอันนี้ก็เป็นลูกหลานบ้านสาวัตถีหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์ด้วยนี่แต่บ่ได้ไปอยู่น้ำเพิ่นดีลูก
บอค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ
สวัสดีครับ คุณแน็ก วรุณโตเกียวมิวสิกครับ
ครูแน็กวรุณแชมป์ไม่หมดหนี้
ครับ
60 สมัย หมดไปหมดมากก็ได้ไม่อยู่ค่ายโตเกียวเนาะล่ะ
แมนครับ สวัสดีครับคุณชินจังโตเกียวมิวสิกครับ
ครูชินจังมาน้ำกันละพี่น้อง ตั้งแต่อยู่ยโสธรนั่นเหลือกันทั้งนี้ละนี่เหลือนี่ละสองอันตนอสามคนนี่ละยังหอดซูมือนี่อยู่แต่ว่าหายไปแล้วสองคน
สวัสดีครับกล่องว่าอยู่พญาซึ่งโตเกียวมิวสิกครับ
ก้องมายุพยาเซิงอุ้ยนี่ล่ะคือหนาตาโฉมหนาตาแล้วผมน้องลี่อูมือนี่เพิ่นบอยู่เพิ่นล่ามหนึ่งบ้านแล้วก็น้องเจนนี่โตเกียวมิวสิกจังก็จะเห็นข่าวหลาคอยพักงานไประยะยาวเพราะว่ากินเราเข้าปากแล้วพวงขึ้นขึ้นไอ้บูอันพิปอบเขาก็เลยได้เกิดเหตุการณ์ดราม่าแต่ว่ากระจบเลยล่ะพี่น้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ เอ้าศิลปินอาวุโสที่ปรมาจารย์ที่สุดในค่ายแล้วนั่นคือคุณวิเชียรชัยเลิศกับผลงานกลมวลมวลครับในวันนี้
ก็แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่ครับ หมายถึงอย่าง
เพลงครับ
หมายถึงอย่างก็แล้วแต่
ซื้อเพลงครับ
โอ้ตกเก็บเงินมาสินักเลงไป